สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้องส่งกำลังใจให้ทุกท่านคือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปนั่งเบิงตาราง การเล่นมินิคอนเสิร์ตของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเพราะว่าติดตามนะ ไปนั่งเบิงเอ้า วันที่ 28 มาเล่นอยู่กรุงเทพตัวนี่ ตรงข้างห้างตะวันนาเพิ่นว่า เอ้า คืออยู่เขตบางกะปิผมว่า ถนนลาดพร้าวเขตบางกะปิ ก็เลยมานั่งคิดในใจ วันที่ 28 ครับพี่น้องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีภารกิจพอดีครับพี่น้องเข้ากรุงเทพครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะเดินทางไปที่สนามบินครับพี่น้อง สุวรรณภูมิครับพี่น้อง มีเหตุธุระต้องไปพอดีวันที่ 28 ตอนเย็นครับเดินทางตอนแรกหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปส่งนักกีฬาสโมสรทหารอากาศครับพี่น้อง เพิ่นเป็นนักกีฬายกน้ำหนักสโมสรทหารอากาศ ติดทีมชาติ ไปแข่งกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสครับพี่น้อง นักกีฬายกน้ำหนักครับพี่น้อง จะไปส่งเพิ่นวันที่ 28 พอดี ผมซื้อตั๋วเรียบร้อย ก็ได้เลื่อนไปเบิงตาราง เอ้า ตรงกับวันที่ 28 พอดี เพราะว่าผมจะเดินทางวันที่ 29 กับ 29 ตอนเช้าครับพี่น้อง เดินทางจากดอนเมืองมาอุบลครับพี่น้อง ก็เลยว่าฮะผมส่งนักกีฬาเสร็จประมาณ 3 ทุ่มกับ 4 ทุ่มเพราะว่าเพิ่นต้องเข้าเกตช่วง 4 ทุ่มครับ เดินทางเที่ยงคืนครับพี่น้อง เพื่อเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส อันนี้ก็ส่งกำลังใจให้น้อง เดี๋ยวสิได้เดินทางไปส่งน้อง น้องเว็บครับวิชุมา เพิ่นติดทีมชาติ เพิ่นก็มีลุ้นเหรียญโอลิมปิกก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องครับ เพิ่นสิแข่งช่วงเที่ยงคืนเคิงพุ่นละนักกีฬายกน้ำหนัก คนนี้มีลุ้นเหรียญครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็บ่ได้เว้าหยังหลายครับพี่น้อง ก็ได้แต่ส่งกำลังใจ ถามว่าเพิ่นก็เคยอยู่อันดับ 2 ของโลกพุ่นแหล้วสถิติเพิ่นน้องก็ถือดีใจกับน้องได้ไปแข่งครับพี่น้องก็สิได้ไปส่งในฐานะสโมสรและทีมงานโค้ชครับพี่น้องก็ไปส่งกำลังใจให้น้อง จะเดินทางวันที่ 28 ผมจะเดินทางจากอุบลช่วงแลงๆครับไปฮอดสนามบินสุวรรณภูมิ เพราะว่าเพิ่นเดินทางข้ามประเทศต้องไปสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้อง ก็เลยมานั่งเบิงตารางพอดี อ้าว หล้าน้อยก็มากรุงเทพฯพอดีตั๊วนี่ คือสิได้ บ่แม่นสิได้ไปเบิ่งบ่นอ เดี๋ยวก็ลุ้นอยู่ว่าถ้าเสร็จภารกิจเร็วแล้วหล้าน้อยเล่นเลิกส่ำใดช่วงใด ถ้าแล้วภารกิจเร็วก็อาจสิได้ไปแวะครับพี่น้อง แต่ถ้าส่งแล้วภารกิจแล้วช้าก็อาจสิบ่ได้มาเบิ่ง เพราะว่าในกรุงเทพฯบ่คือบ้านเฮาเนาะ เพิ่นเลิกเร็วนะครับพี่น้อง ถ้าเลิกช้าจักหน่อย หรือผมแล้วเวียกเร็วจักหน่อย เดินทางมาทัน ผมว่าสิแวะไปเบิ่งอยู่ มีโอกาสเลยครับพี่น้องว่า เอ้า คือสิพอดีคัก คือสิได้ไปเบิ่งนอ อันนี้ก็ลุ้นคือกัน ผมก็ลุ้นในใจว่า เฮ้ย ผมจะมีโอกาสได้เบิ่งบ่ คันมีโอกาสผมก็สิไปเชียร์หล้าน้อย สิไปถ่ายคลิปดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง ก็ดีใจอยู่ว่ามันบังเอิญไหม ภารกิจมาพอดีไหม เพราะว่าสิได้ไปซื้อตั๋ว เพิ่นซื้อตั๋วแล้วนะครับพี่น้อง ก็มานั่งเบิ่ง อ้าว หล้าน้อยก็ไปพอดี เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นไปทางชลบุรีเนาะครับเนาะ ก็เลยมานั่งเบิ่งภารกิจเจ้าของ เอาแล้วสนามบิน บ่แน่ใจว่าจากสนามบินมาหั่นก็สิประมาณเกือบ 20 โลบ่พี่น้อง ประมาณนี้ละมั้ง จากสนามบินมาหั่น ถ้ามีโอกาส เพราะว่าขากลับผมก็สินั่งมากับหัวหน้าเพิ่นนะ คันผ่านหรือจั่งใดผมก็สิให้หัวหน้าส่งลงเลยครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่โดนบ่ได้ เพราะว่าต้องขึ้นเครื่องตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันที่ 29 ครับ เพราะซื้อตั๋วไว้นะครับพี่น้อง เป็นโอกาสดี ถ้ามีโอกาสครับพี่น้อง ถ้าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้แล้วภารกิจไวก็สิไปช่วยไปเชียร์ให้กำลังใจหล้าน้อยครับพี่น้อง สิ่งต่อมาครับ สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมานั่งคิดในใจว่า ป๊าด ตั้งแต่หล้าน้อยเพิ่นวิ่ง ใช้คำว่าวิ่งเลย ออกกำลังกายมา ออกกำลังกาย ระบบการเดินหายใจหรือปอดขยายขึ้น หล้าน้อยฮ้องเพลง ป๊าด เพิ่นแฮงหลายเด้อครับพี่น้อง ผมก็สอบถามคนหลายๆคน แม้กระทั่งว่า นั่งดูกับน้องอีกคนหนึ่ง เพิ่นว่า เอ้ย เอ็งดูนี่ร้องเพลงขนาดเนี้ย เอ็งว่าเขาเหนื่อยไหมถ้าเป็นปกตินะ น้องว่า โอ้ เก่งอยู่นี่นะพี่ ร้องเพลง 10 กว่าเพลง ผมก็เลยว่าประมาณ 11 เพลงนะ ผมว่า โอ้ เก่ง มีแต่คนย่องหล้าน้อยเด้ เขาบอกว่าหล้าน้อย ป๊าด คือฮ้องเพลงได้ เพลงเร็วเด้ หล้าน้อยร้องแค่หอบฝันเนาะพี่น้อง ที่เหลือเพิ่นใส่เพลงเร็วตลอด ก็เลยว่า ป๊าด หล้าน้อย หนึ่ง พลัง พลังหล้าน้อยยังเป็นบุคคล หรือเป็นศิลปินที่ทรงพลังเหมือนเดิม หล้าน้อยเป็นคนที่ว่าเก่งในเรื่องแบบนี้ สอง ที่ผมติดใจและผมเหลือใจฮอดซุมื้อนี้ คือว่าหล้าน้อย เป็นหยังคือคนนั่งฮ้องเพลงเสียงบ่ตกนะ ผมยอมรับข้อนี้นะ ข้อนี้สำคัญที่สุดตั้งแต่ผมติดตามหล้าน้อยว่า เป็นเด็กที่นั่งร้องเพลงแล้วเสียงไม่ตก ป๊าด ความเหลือเชื่อหลายๆ เหลือเชื่อคือ หนึ่ง ร้องเพลงเยอะไม่เหนื่อย สอง นั่งฮ้องเพลงเสียงบ่ตก แยกสมาธิออกอีก ร้องเพลงเสียงบ่ตก แล้วก็หยิบทิปแบบมีสมาธิเด้ บ่แม่นว่าหยิบวับวับวับฟ้าวไปเด้ ก็หยิบเรื่อยๆ หยิบยิ้มนำ ถ่ายรูปนำนะ เพิ่น นี่แหละเขาเอิ้นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเนี่ย สิใช้ว่าเกิดมาเพื่อสิ่งอื่นไม่ได้เลย เพิ่นเกิดมาเพื่อนี่ เพื่อเป็นศิลปินนะ นั่งร้องเพลง ร้องเพลงเยอะ ร้องเพลงไปด้วย รับทิปไปด้วย ลางเทื่อก็ยกกล้องมาถ่ายรูปนำ โอ้ย จะแม่นเจ้าเฮ็ดได้เนาะ แยกประสาทได้นะ คือว่ายอม ผมยอมหม่องนี้เด้พี่น้อง ยอมตรงว่าหล้าน้อยคือเก่งแท้ ตะงึดเนาะครับเนาะ เพิ่นเก่ง เป็นคนที่เก่ง เพื่อเขาเอิ้นว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ บุญบารมีกับส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เขาได้กำหนดมาแล้วว่าเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ เจ้าลงไปเป็นศิลปินเด้อ เหมือนเขากำหนดมาแล้วนะ บ่ธรรมดา บารมีหลายครับพี่น้อง บารมีนี่บ่ต้องพูดถึงแล้ว พี่น้องเห็นแล้วอยู่แล้วว่าทำไมคนถึงยอมรับ ทำไมคนถึงศรัทธา คันแม่นถ้าเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ แค่เว้าขึ้นคนก็ฟังเบิดนะ แต่นี่คือเป็นบุคคลที่ โอ้ ผมยอมใจเลยว่า หล้าน้อยไม่ธรรมดา เด็กคนนี้ติดตามยิ่งเห็นอะไรเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าหลังจากหล้ากลับมาก็เพิ่นก็สิได้เห็นผลแล้วว่าการวิ่งแล้วมันช่วยอะไรบ้าง ผมเชื่อเลยว่าหล้าน้อยก็สิฮ้อง มาฮอดหัดร้องเพลง การวิ่งออกกำลังกายเช้าเย็นมีผลต่อหล้าน้อยพอสมควรและหลายนำ ผมว่า นี่คือสิ่งที่ดีครับพี่น้อง ผมเห็นพัฒนาการหลายๆ อย่าง ว่าหล้าน้อยบ่ธรรมดา เด็กคนนี้ยิ่งติดตามยิ่งเห็นอะไรดีๆ ครับพี่น้อง ขนาดทีมงานในวงก็ยังเว้าโสเล พ่อนนท์ก็ยังเว้า ป๊าด ฮ้องเพลง 11 เพลงแล้ววะ ฮ้องได้จั่งใด เอาให้หมู่เจ้าไปลองฮ้องคาราโอเกะจักสองเพลง ลาวก็ยังเว้าเนาะ ฮ้องคาราโอเกะนี่สองเพลง สามเพลง สี่เพลงนี่ก็เมื่อยเด้ครับพี่น้อง แต่หล้าน้อยเฮ็ดได้นะ ทุกคนก็อยากงึดนะ เขาใส่ระบบ โอ้ บ่ธรรมดา อันนี้ก็คือบ่ได้ว่าเวอร์นะ สิ่งที่เราเห็นคือสุดยอดจริงๆ หล้าน้อยบ่ธรรมดา ลางเทื่อลาวก็ยังบ่ได้เป็นห่วงเจ้าของนะ เป็นห่วงแดนเซอร์ สู้เขาเด้อแดนเซอร์ ลาวยังบอกว่า หล้าน้อยบอกแดนเซอร์สู้เอาเด้อ แทนที่สิบอกเจ้าของว่าเจ้าของฮ้องเพลงหลายสิเมื่อยบ่ ลาวฮอดเป็นห่วงเด้ ลาวแสดงว่าลาวนี่สบายนะ หล้าน้อยสบายมากในการร้องเพลงนะ ก็เลยเป็นห่วงแดนเซอร์หลายกว่าเจ้าของนะครับพี่น้อง นี่แหละครับคือความสุดยอดของหล้าน้อย สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ